สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ยังรักยังรอแฟนเก่ากลับมาอยู่หรือเปล่า หรือเคยอยากให้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าเขามีคนอื่นไปแล้ว หรือเลิกกันไปนานแล้ว ก็คงอยากให้เขาคิดถึงเหมือนที่คุณคิด ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 เทคนิคทำให้แฟนเก่าหยุดคิดถึงคุณไม่ได้นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 กลับไปที่เดิมที่เคยมีเรา อยากให้เขาเจอคุณ หรือถ้าคุณอยากเจอเขาก็ลองไปสถานที่เดิมๆที่เคยชอบไปด้วยกัน หรือร้านเดิมที่เขาชอบ ถ้าเขาไม่ได้พยายามหลบหน้าคุณ เชื่อเถอะครับว่าเขาต้องกลับมาแน่ๆ แต่ก็ระวังจะไม่ได้มาคนเดียวนะครับ หากได้เจอก็อย่าลืมเตรียมรอยยิ้มสวยๆไว้ส่งให้เขาด้วยนะครับ ข้อที่ 2 กลับมาดูแลตัวเอง จริงๆ โสดแล้วก็ดีนะครับ จะได้มีเวลามารักตัวเอง ดูแลตัวเองให้มากขึ้น อย่ามัวแต่ใส่ใจ เสียใจ เรื่องของคนที่จากไป จนทิ้งขว้างสภาพร่างของตัวเอง อย่าให้เขามองมาแล้วสมเพชให้มองมาแล้วต้องเสียดายครับ ดูแลตัวเองให้ดูสวยดูดี ยิ่งกว่าตอนที่คบกันจะเป็นการดีที่สุดครับ ข้อที่ 3 อวดความสุขให้โลกรู้ ดูดีขึ้นแล้วก็ต้องเติมความสุขให้ตัวเองครับ โลกนี้ยังมีอะไรอีกตั้งเยอะที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ แม้ว่าในวันนี้จะไม่มีเขา อย่าลืมอัพรูปลงโซเชียลหรือไปปรากฏตัวให้เพื่อนๆเขาได้เห็น เชื่อเถอะครับว่าเดี๋ยวก็จะมีคนคาบข่าวเรื่องของคุณไปบอกเขาเองครับ ข้อที่ 4 ดูแลในฐานะเพื่อน ถ้าคุณยังรู้สึกดี ยังผูกพัน ยังอยากดูแลเขา แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการให้คุณอยู่ในสถานะเดิมแล้วก็ตาม ก็รักและดูแลในฐานะอื่นก็ได้ครับ เป็นเพื่อน เป็นพี่ที่คอยห่วงใยกัน อย่างน้อยๆ คุณก็ยังมีเขาอยู่ในชีวิต ความสัมพันธ์แบบดีๆ ยั่งยืนกว่าเป็นแฟนอีกนะครับ ข้อที่ 5 ลืมเขาไปเถอะ สิ่งที่คุณกำลังทำหรือคิดที่จะทำผลลัพธ์ของมันจะเป็นไปได้2ทิศทางครับ ทางแรกถ้าเขายังรักยังมีเยื่อใยเขาจะคิดถึงคุณ กับอีกทาง ถ้าเขาหมดรักแล้ว ต่อให้ทำยังไง เขาก็จะไม่คิดถึงคุณหรอกครับ แต่จะเป็นคุณนั่นแหละที่ยังคิดถึงเขายังฝังใจ หากรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำมันไม่มีความหมาย เขาไม่มีท่าทีหวั่นไหว ก็หยุดซะเถอะครับทำแล้วรู้สึกผิดต่อตัวเองก็สมควรลืมเขาไปซะเถอะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 เทคนิคทำให้แฟนเก่าหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ความคิดถึงมันบังคับกันไม่ได้ ถ้าให้คุณหยุดคิดถึงเขา คงรู้ว่าทำได้ยากแค่ไหน เช่นเดียวกัน ถ้าจะทำให้คนหมดใจ กลับมาคิดถึงคุณยิ่งยากกว่า รักตัวเองให้มากๆเข้าไว้ จะเป็นการดีที่สุดครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ